สวัสดีจ้าพี่น้องพ้อกับยายเนอีกแล้วเนาะจ้ามื้อนี้ มื้อนี้ยายเนสิพามาแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะจ้าพี่น้อง เฮามาเบิ่งวัตถุดิบกันเลยจ้าว่ามีอีหยังแหน่ ก่อนอื่นเนาะจ้าเนาะเฮาก็สิมีหน่อไม้ต้มยายเนต้มแล้วเรียบร้อยเนาะจ้าเนาะแล้วก็สิมียานางยายเนยองเรียบร้อยจ้าพี่น้อง แล้วก็สิมีเห็ดเผาะจ้าพี่น้อง เห็ดเผาะ ก็มีข้าวเบือจ้ะ หอมแดง พริกแห้งตะไคร้จ้ะส่วนหอมยายเนก็สิเป็นผักอีตูจ้ะพี่น้อง กับผักคะหน่อยหนึ่งพอดียายเนไปเก็บผักอีตู พอดีมีผักคะอยู่หน่อยหนึ่งยายเนก็เลยเก็บมาจ้ะบ่กี่ยอดจ้ะ ต่อไปเนาะจ้ะเนาะยายเนก็สิเอาเครื่องแกงไปตำรวมกันจ้ะไปโขลกรวมกันจ้ะก็สิมีพริก หัวสิงไค มีหอมแดง แล้วก็มีข้าวเบือจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายเนสิเอาไปตำรวมกันนะจ้ะเนาะ ก็สิเอาน้ำใบยะนางเนาะจ้ะเนาะกับหน่อไม้ ลงไปพร้อมกันเลยจ้ะพี่น้อง ใส่ไปพร้อมกันเลยจ้ะ เห็ดเผาะก็ใส่ไปเลยจ้ะพี่น้อง พริกที่เราตำเนาะจ้ะเนาะพวกข้าวเบือ หอมแดงหัวจังไคร้จ้ะ เดี๋ยวเราก็สิเอาไปตั้งไฟจ้ะพี่น้อง ตั้งไฟแล้วเราก็ต้องคนแน่เนาะจ้ะแรกๆคันสั่นมันข้าวเบือสิติดหม้อจ้ะพี่น้อง ต้องขยันคนดุคนเลยจ้ะ เดี๋ยวรอให้หม้อเดือดเดี๋ยวเราจะมาทำการปรุงกันนะจ๊ะเนาะ ใส่ดอกพริกล้อลงไปน้ำจ้ะพี่น้อง
หืม อิหยัง
คนข้าวเบือจ้ะพี่น้อง ติดก้นหม้อ รอให้เดือดอย่างเดียว โอเคจ้าเห็ดสุกแล้วเรามาปรุงกันจ้ะพี่น้อง ปรุงกันเลยจ้า ใส่เกลือจ้ะพี่น้อง ผงนัวจ้ะ รสดีจ้ะ ปลาร้าจ้ะพี่น้อง น้ำปลาจักหน่อย ยายเนมักหน่อไม้ตอนโคโลเคเลพี่น้อง คันจักแบบตอนบางๆยายเนบ่ค่อยมักปานใด มันบ่ได้หยำ ตอนใหญ่ๆมันจั่งแซ่บ มักเป็นการส่วนตัวพี่น้อง ซิมจ้ะซิม เอาน้ำปลาจักหน่อยจ้ะ อืม สุดยอด ขั้นตอนสุดท้ายจ้ะพี่น้อง ใส่ผักอีตูจ้ะพี่น้อง ใส่หอมจ้ะ ยายเนปลูกเองผักอีตู งามงาม หอม เฮ็ดง่ายๆเนาะจ้ะเนาะ แนวกินบ้านเฮา แบบบ้านๆ อืม สุดยอด หอมผักอีตู โอเคจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้า คันมักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายเนนำเด้อจ้า